เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามา
สวัสดีค่ะ นางสาวเยาวลักษณ์สองนามนะคะ ตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่มงานแผนงานและประเมินผล สังกัดสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 24 ยะลาค่ะสำหรับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 24 ยะลานะคะ เราก็มีภารกิจที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ซึ่งเน้นการฝึกทักษะฝีมือแรงงานนะคะ ให้กับกลุ่มแรงงานทั่วไปนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ตลาดแรงงานนะคะ หรือแม้กระทั่งการฝึกยกระดับฝีมือแรงงาน ให้กับลูกจ้างพนักงานในสถานประกอบการนะคะ ในจังหวัดยะลา หรือแรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะนะคะที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทหารนะคะ ผู้ผ่านบำบัดยาเสพติดหรือผู้ต้องขังหรือแรงงานนอกระบบ ซึ่งเป็นประชาชนชาวบ้านในพื้นที่นะคะ เพื่อนำวิชาชีพที่ได้ไปประกอบอาชีพอิสระนะคะเพิ่มรายได้นะคะ ลดรายจ่ายนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็สาขาช่างต่างๆ ที่ทางเรานะคะสามารถที่จะให้ความรู้ทักษะฝีมือแรงงานได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านช่างเชื่อมนะคะ ช่างซ่อมรถยนต์ ซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะ แม้กระทั่งช่างซ่อมเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตรนะคะ ซึ่งรองรับภาคการเกษตรของจังหวัด ด้านท่องเที่ยวด้านอาหารขนมช่างไฟนะคะหลากหลายมากค่ะ ซึ่งประชาชนทั่วไปนะคะก็สามารถติดตามนะคะภารกิจงานผ่านเว็บไซต์นะคะของสถาบันเองทาง Facebook หรือเพจนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพาไปชมการฝึกอาชีพระยะสั้น 30 ชั่วโมงนะคะ ให้กับกลุ่มน้องๆทหารก่อนปลดประจำการนะคะ ที่กองพันทหารราบที่ 2
ครับสวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกฤไกรโชติสำหรับวันนี้นะครับจะนำพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศการฝึก อบรมวิชาชีพให้กับกำลังพลพลทหารก่อนปลดประจำการนะครับ โดยจะทำการฝึกกันในสาขาวิชาช่างปูกระเบื้อง จำนวน 30 ชั่วโมงกับบรรยากาศการฝึกในช่วงเช้ากันครับ เช้าก็จะเป็นการ รับรายงานตัวเข้าของกำลังพลพลทหารที่ทำการฝึกอบรมวิชาชีพนะครับ ก็จะโดยมีวิทยากร ที่จัดจาก สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ 24 จังหวัดยะลานะครับ เป็นคน แนะนำการปฏิบัติต่างๆ
ที่ของกลุ่มงานกลุ่มฐานเกณฑ์เป้าหมายเฉพาะของก็คือมาฝึกฝีมือช่างต่างๆที่เป็นช่างหลักหรือช่างอื่นๆเนี่ยค่ะเหมือนพวกเราเนี่ยเป็นหลักสูตรเสริมก็คือ 30 ชั่วโมงนะคะ ก็คือทาง อาจารย์เป็นอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เทปูน กำแพงไฟฟ้า ก็ให้ดูที่ตรงเนี้ย ค่ะเก่งมากค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะตั้งใจมุ่งมั่น
นะครับตามความชำนาญนะครับมีครูแล้วมีอุปกรณ์
ตบมือเลยครับ
ก็เชิญครับ